สิ่งที่ไก่บ้านชอบก็คือต้องมีชอบนอนเกาะบนกิ่งไม้หรือบนขอนไม้อย่างนี้นะคะ นี่เวลาเลี้ยงเนี่ยเราก็เลยต้องมี เป็นแท่งเหล็กหรือเป็นแท่งไม้ไผ่ให้เขาเกาะนอนเนี้ยเขาก็จะเกาะ ถ่ายยากนิดนึงอยู่ในตุ่ม ก็จะเกาะนอนกันอย่างเงี้ยค่ะ นี่เกาะนอนกันอย่างนี้เป็น นี่นะอ่ะ ถ่ายยาก น้องก็จะเกาะนอนกันอย่างนี้นะคะอย่างนี้ ชอบยืนเกาะอย่างนี้ หน้า ดูฝั่งโน้นนี่ จะมีให้เกาะทุกข้างเลย ก็จะเกาะผึ่งลม กินอาหารเสร็จก็จะเกาะแล้วก็ผึ่งลมกันสบายใจแบบนี้นะคะ แค่เอลูก